อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามถึงประเด็นที่คุณอุ๊งอิ๊งคลอดปุ๊บแถลงข่าวปั๊บเตรียม comeback หาเสียงอาจารย์คิดว่าเร็วไปไหมหรือว่าด้วยสถานการณ์ไม่ได้แล้วต้องกลับมาแล้วล่ะช้าไม่ได้
คืออันนี้คงเป็นสิ่งที่คุณนุ้งอิงคิดนะ เพราะตอนนี้ตอนที่คุณนุ้งอิงเข้าไป
ครับ
คลอดลูกอะนะ
ฮะ
ปรากฏว่าคะแนนของ เพื่อไทยเนี่ย ตอนที่คุณ เศรษฐาออกรณรงค์เนี่ยคะแนนมันขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันไม่ขึ้นต่อ
ฮะ อา
มันมาแล้วมันก็ลง มันไม่ขึ้นต่อนอกจากไม่ขึ้นต่อแล้วมันไม่ได้นิ่งมัน ก็กลางลงวันนี้คุณพิธาแซงไปแล้ว
ครับ
เพราะนั้นความร้อนรนของคุณอุ๊งอิ๊งคงเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้
แปลว่าผลโพลของนิด้าโพลที่คุณพิธาแซงเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย มันมีผลใช่ไหมฮะกับพรรคเพื่อไทย
มีผลนะมีผลเพราะว่าถ้าลองดูอันดับสองเนี่ยก็กลายเป็นคุณอุ๊งอิ๊งไม่ใช่คุณเศรษฐานะ
ครับ อืม
เพราะนั้นก็ดูเหมือนว่า
งั้นแปลว่า ครับ
มันดูเหมือนว่า
อาจารย์ต่อ
คนข้างนอกมองคุณเศรษฐาเป็นตัวสำรองไปนะ
โอ้งั้นผมถามอาจารย์แบบนี้ได้ไหมครับว่าแปลว่า ตอนที่คุณเศรษฐาลงพื้นที่ซึ่งขยันลงมากนะฮะไปหลายจังหวัดหลายเวทีเหลือเกินปราศรัยก็ดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแทนที่จะทำให้คะแนนนิยมของคุณเศรษฐาและเพื่อไทยเพิ่มขึ้นมันกลับลดลงแปลว่าคุณเศรษฐาแบบนี้
ครับ
อาจจะไม่ work หรือเปล่าสำหรับพรรคเพื่อไทยต้องเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคนเดียว
ไม่ทราบหรอกครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าคนมองที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ไปเชื่อมั่นที่นโยบาย
ครับ
มากกว่าเชื่อตัวบุคคล และถ้าจะพูดกันจริงๆคุณเศรษฐาก็ไม่มีอะไรใหม่นอกจากนำเสนอสิ่งที่พรรคกลั่นกรองมาแล้ว
อืม ครับ
ทีนี้พอพูดถึงพรรคปั๊บ ตัวจริงของพรรคนี่คนบอกว่า คุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเป็นตัวจริงกว่า
เพราะนามสกุลหรือเปล่าครับ
ถ้าให้พรรค work เพราะนามสกุลนะครับ
ครับ อืมอืม
เพราะนั้น
อืมถ้า
ตอนนี้ที่เร่งออกมาเนี่ยนะ พอดูแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ วันนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยยังไงก็เพื่อไทยน่าจะมาที่หนึ่ง
ครับ
แต่ถ้ามาที่หนึ่งแบบบุดหวิดนะมาที่หนึ่งแบบไม่แลนสไลด์เนี่ย
ครับ
นะโอกาสจะตั้งรัฐบาลหรือโอกาสที่จะเป็นคนเลือกฝ่ายอื่นเนี่ย มันลดลงไปอ่ะ
อืม ครับครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ผมขออนุญาตให้อาจารย์วิเคราะห์อีกหนึ่งเรื่องก็คือการที่คุณอุ๊งอิ๊งคลอดลูกชายแล้วคุณทักษิณเนี่ยได้โพสต์ Twitter ทันทีเลยแล้วก็ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานเนี่ย อาจารย์มองว่าอันนี้คุณทักษิณพยายามจะสื่อสารว่าอะไรฮะแล้วมันกลายเป็นผลดีหรือผลลบกับเพื่อไทยมากกว่ากันฮะ
มันผ่านมาแล้วนะดูแล้วไม่ได้ทั้งดีทั้งลบทั้งบวกอ่ะ
เฉยๆเหรอฮะ
ก็คือเป็นการไลน์แบบชนิดทันทีทันควันคิดอะไรได้ก็ไลน์ แต่เพราะนั้นดูไปแล้วเนี่ยคำว่าขออนุญาตเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าท่านคงหมายถึงขออนุญาตประชาชน
อืม
นะด้วยความหมายของท่านก็คือว่าเหมือนกับว่านี่ผมขออนุญาตนะ คุณก็ช่วยตอบมาในการเลือกตั้งสิ
ครับ อ๋อว่าจะให้ผมกลับไหม
ถ้าเลือกเพื่อไทยท่วมท้น ถ้าส่งคะแนนสนับสนุนเพื่อไทยท่วมท้นก็แสดงว่าอนุญาตผมกลับ
อ๋อ
นี่เพราะว่าผมว่าท่าน โดยทันทีทันควันนะ
ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้มันออกไปแล้วนี่คนก็ตีความอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เสร็จแล้วผมว่ามันไม่ส่งผล ทั้งดีทั้งเสีย สักเท่าไหร่อ่ะนะมันก็อาจจะมีบ้างคนที่หมั่นไส้หรือว่าคนที่เชียร์เนี่ยมันก็อาจจะคิดไปได้แต่ว่าดูไปแล้วไม่เกิดเป็นเรื่องปังหรือไม่ปัง
<chuckles>
ยังเชื่อว่าเพื่อไทย
อาเฉยๆ
น่าจะมีอะไรที่คิดว่าพยายามทำให้ปังอีกสักครั้งก่อนเลือกตั้ง
อาครับ
ส่วน เขาพยายามทำอะไรเนี่ยผมตามก็ไม่ทัน
อืม
ก็รอดูอยู่เชื่อว่าด้วยวิธีการแบบเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
จากนี้ไปเนี่ยมันต้องมี ทีเด็ดอีก
อืม ครับคือ
ซึ่งทีเด็ดนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันก็เป็นทีเด็ดก็เคยใช่ไหม
ครับ อุ๊ย T-Dead เหรอครับ <chuckles> อาจจะ คว่ำหรือเปล่าคว่ำอย่างงี้เหรอครับ
ก็ต้องระวัง นะเพราะว่าสิ่งหนึ่งซึ่งต้องยอมรับก็คือ ขอโทษนะครับอย่างคุณทักษิณเนี่ยก็ค่อนข้างห่างเหินบรรยากาศเมืองไทยไปเยอะ
ครับ อาครับๆ
อาจจะอย่าง อะไรในเมืองไทย ต้องระวังพลาดเหมือนกัน
ครับ อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยการที่กระแสของก้าวไกลเนี่ย ถ้าตามโพลแล้วกันนะครับคือดีวันดีคืนส่วนเพื่อไทยเนี่ยลดลงแต่ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลก็ดีหรือว่าแบบพรรคก็ดีเนี่ยดูเหมือนว่า2พรรคนี้ถ้าจับมือกันเนี่ยคะแนน60-70%เลยนะฮะแบบนี้ฝั่งของเพื่อไทยก้าวไกลหรือว่ากองเชียร์2พรรคนี้เขาจะเฮล่วงหน้าได้เลยไหมฮะอาจารย์
นะ ผมว่า เขาต้องเจรจากันอ่ะ สถานการณ์จะบีบบรรยากาศจะบีบว่า ถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย นะไม่เจรจากันเนี่ยเหมือนกับ เขาเรียกว่า อะไรนะทรยศต่อคำเลือกของประชาชนไอ้คำ
ครับ
ความต้องการของประชาชน
อืม
เพราะอย่างที่คุณพูดนะผมเห็นด้วยเลย ก็คือวันนี้เนี่ยดูคะแนน ปีกข้างบน ระหว่างฝ่ายที่สืบทอดอำนาจมากับฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
ฝ่ายของเพื่อไทยฝ่ายต้องการความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันชัดว่ายังไงจะกลุ่มนี้ชนะคะแนนมันแปรไปแปรมาก็อยู่ในกลุ่มนี้
อืม ครับ
เพราะนั้นตรงเนี้ยเขาก็หวังว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คงถ้าเผื่อว่าเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนก็คือต้องไม่มีการ สืบทอดอำนาจหรือว่าชัดเจนอย่างที่ เพื่อก้าวไกลบอกอ่ะมีลุงไม่มีเรา
ครับ อาแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ตัวเลขที่ก้าวไกลมาแรงขนาดนี้เนี่ยอาจารย์ในมุมของกองเชียร์เขาอาจจะดีใจยินดีแต่ในมุมของเพื่อไทยเขาอาจจะไม่ happy หรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าก้าวไกล
วิตกฮะไม่ happy ไม่ happy เลยไม่ happy เลย
อ๋อ ครับ
เขาต้องการให้ก้าวไกลเข้ามาเป็นส่วนผสมเท่านั้นเขาไม่ต้องการให้ก้าวไกลเป็นตัวหลัก
<chuckles> ครับ
แต่ว่าถ้าเพื่อไทยเองเนี่ยคะแนนเขาถึงระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
นะ เขาจะทำตัวเป็นตัวหลัก เพราะยังไม่ทันไรเลยวันนี้เขาก็ออกมาแล้วเห็นไหม100
ครับ
วันแรกทำอะไร
อืม
ปีแรกทำอะไรเขาออกมาแล้ว หมายความว่าใครจะจดทะเบียนกับเขาหรือว่าร่วม
ครับ
คณะรัฐมนตรีกันเนี่ยต้องรับส่วนเสนอของเขาเนี่ย
ครับครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับอาจารย์ฝั่งที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เห็นผลโพลนิด้าโพลออกมาแบบนี้นี่โอ้โฮต้องเร่งแก้เกมไหมครับในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ผมว่ามันแก้ยังไงก็มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
<chuckles>
ผมว่าไอ้ปีกใหญ่มันไม่เปลี่ยน คือปีกใหญ่มันมีทางเลือกถ้าไม่พอใจของตัวที่ตัวเลือกอยู่เนี่ยมันก็หันไปหา
อ๋อ อืม
อีกตัวหนึ่งในปีกเดียวกันนะ
ครับ
นี่พูดถึงคะแนนใหญ่นะ
ครับ
ทีนี้ถ้าดูไปแล้วเนี่ยดูจากคะแนนใหญ่ ที่เขาทำมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าทั้งรวมไทยสร้างชาติ กับพลังประชารัฐเนี่ย ไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
ในอีกซีกหนึ่ง
อืม
นะอีกซีกหนึ่งเนี่ยพรรคที่ กลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยไป
อ๋อ
นะเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติพยายามทำก็คือ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าพรรคของตัวเองน่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ในภาคนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้เนี่ย
อืม
ก็ยังพออะไร ยังพอใส่แว่นดำแล้วทำงานอะไรได้แม้ไม่สบตาผู้คนก็ตาม
ครับครับอืมถ้าอย่างนั้นอาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะมาเป็นที่หนึ่งในซีกรัฐบาลเดิมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมีประเด็นดราม่าระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินของเพื่อไทยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลของภูมิใจไทยอาจารย์มองประเด็นที่สองคนนี้โต้ตอบกันว่ายังไงบ้างฮะ
ครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะอยู่ดีๆคุณเศรษฐาก็ลุกขึ้นเล่นงานคุณ
เอ่อ
อะไรนะคุณ
อนุทิน
อนุทินใช่ไหม
ครับ
นะทั้งที่ขึ้นมากี่ครั้งกี่ครั้งท่านก็รู้สึก เล่นการเมืองแบบมิตรไมตรีอะนะ
อาครับ
เพราะนั้นผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคะแนนของภูมิใจไทยขึ้นมา
อ๋อ เลยต้องโจมตีเขาหน่อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
นะขึ้นมาก็เลยตีขึ้นมา ต้องตีให้ลงหน่อยแล้ว แต่ว่าจะไปหวังดึงคะแนนภูมิใจไทยมาอยู่ทางเขาเนี่ยคงไม่ได้
อืมอืมหรือ
แต่อันนึงนะที่ผมอยากฝากที่คนไม่มองนะ
ครับ
ก็คือที่น่าแปลกหลายคนอาจจะบอกว่าดูปีขนาดนี้เนี่ยแล้วทำไมภูมิใจไทยคะแนนไม่ลดเท่าที่ควร
ครับ
นะโดนขย่มทั้งอะไรนะ
คุณชูวิทย์
ทั้งชูวิทย์ทั้งอะไรเนี่ยนะ ผมอยากจะบอกว่านี่ดูเอาจริงๆนะไอ้นโยบายกัญชาเนี่ย อันนี้เนี่ยมันทำให้ภูมิใจไทยได้รับการยอมรับสูงนะครับ
อ๋อก็คือมีคนเลือกเพราะว่านโยบายนี้แหละ
แล้วเขาก็มั่นใจในนโยบายนี้เพราะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาดีใจก็คือมันกลายเป็นเขาพรรคเดียวที่ชูเรื่องนี้
อ๋อเพราะพรรคอื่นไม่เอาเลย
พรรคอื่นหนีกันเป็นแถวเลย
ครับ
แล้วเนี่ย จริงๆแล้วผลที่แล้วเนี่ยเขาบอกภูมิใจไทยเข้าเป้ามาก็เพราะเนี่ย
กัญชาเสรี
กัญชาเสรีแล้วอย่าลืมว่าทุกพรรคเนี่ยไป ทั้งฝ่ายการฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไปเซ็น
ครับ
เสนอไอ้กฎหมายกัญชา
อืม
กัญชาอะไรนะกัญชา
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย วันนี้ผมว่า ถูกตีเนี่ยแทนที่ พรรคภูมิใจไทย จะรู้สึก อะไรนะ เสียหายนี่ผมว่าเขาอาจแอบพอใจที่ว่ามันกลายเป็นพรรคเดียวที่รับผลพวงของการมีกัญชาเสรีไป
อืม อ๋อ ก็รับไปเต็มๆถ้าคนจะเลือกใช่ไหมครับ เออ
ใช่ใช่ใช่
ครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามถึงประเด็นแชทหลุดที่สวสมชายแสวงการเอามาโพสต์หน่อยนะฮะที่บอกว่ามีภารกิจนำพาคนเสื้อแดงกลับบ้านคุณศรีสุวรรณก็ไปร้องกกตแล้วบอกว่าโทษอาจจะถึงยุบพรรคอาจารย์มองว่ามันจะร้ายแรงถึงขนาดนั้นเลยไหม
ไม่ ไอ้คนเอาไปยังไม่รู้เลยว่าของจริงหรือเปล่า ส่งไปให้กกต.ตอบว่ามันจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วใครเอาอะไรฟ้องกกต.เนี่ย
เออ
ตัวเองต้องแน่ใจมีพยานหลักฐานว่าเป็นของจริง
อืมครับ
ไม่ใช่ไปเที่ยวใครไปเที่ยวทิ้งโทรศัพท์หลอกไว้อะไรต่ออะไร แล้วก็มาออกมาตรงนี้
เออ
คือถ้าผมเก็บกระดาษสักใบหนึ่งนะ
ครับ
แล้วในกระดาษนั้นมันเขียนว่าใครมอบเงินให้ใครซื้อเสียงบ้านนั้นจำนวนเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ผมเป็นหลักฐานฟ้องได้เหรอ
ครับ อืม
ถามได้มาจากไหนเก็บได้ข้างทางเมื่อกี้
ครับ
มันต้องแอบทิ้งไว้แน่นอนเลยเป็นหน้าที่กกต.ที่ต้องสอบให้ผมว่าเราเล่นงานกันง่ายไปนะ
<laughs> อ๋อ
มันเล่นกันง่ายไปนะ
งั้นงั้นอาจารย์
คือ ถ้าตัวแอบถ่ายตัวแอบถ่ายตัววางแผนถ่ายมันอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ อ๋อๆๆ
แต่ต้องรู้ที่มาที่ไป ไม่ใช่อยู่ดีๆได้อะไรสักอัน
ครับ
เอาไปให้เขาบอก เนี่ยแล้วเขา อะไรกัน จะไปเที่ยวยุบพงยุบพรรคเขาเนี่ยจากสิ่งที่ผมก็ไม่รู้ได้จากไหน
อา
นะเป็นหน้าที่กกต.ต้องไปสอบ
มันเบาไป
ไม่ใช่มันเบาไปมันไม่มีอะไรพื้นฐาน
อ๋อ
ที่ทำให้ จะไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้
ครับครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์สิ่งที่กรรมการกกตท่านหนึ่งออกมาแย้มว่าจะมีข่าวใหญ่ในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย จะใช่เรื่องนี้ไหมครับหรือไม่ใช่เรื่องนี้
คงเป็นเรื่องอื่นมากกว่าคงไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ว่าเลย
อันนี้เล็กไปนะ
เพราะว่าคนไม่ใช่เล็กไป คนฟ้องยังไม่รู้เลยว่าได้นั่นมาจากไหน
<chuckles> อาๆๆอาจารย์ว่าฝ่ายไหนจะโดนน่ะ
อะไรนะ
ที่บอกข่าวใหญ่เนี่ยฝ่ายไหนจะโดน
ผมไม่ทราบผมว่าคงเกี่ยวกับเรื่องนโยบายนั่นแหละ
อ๋อ
มากกว่าแล้ว
อาๆๆๆเป็นไปได้เป็นไปได้
เพราะว่าเขาก็ เป็นไปได้คงไม่ใช่เรื่อง ถ้าเป็นเรื่องที่ของสวที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่า อะไรอะ กกต.ไม่รู้ เอาเหตุเอาอะไรมาเป็นพื้นฐานอาการพิจารณา
ครับ อาถ้าอย่างนั้นอาจารย์ครับแล้วประเด็นที่คุณธนาธรไปพูดถึงกกตเรื่องเปลี่ยนสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อกับหมอมิ้งพรหมินทร์ในประเด็นใกล้ๆกันเนี่ย
เอาไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนั้นยังไปมีหลักฐานว่าเขาไปพูดจริง
อันนี้มีสิทธิ์ใช่ไหมครับมีสิทธิ์โดนใช่ไหม
อาจจะเป็นเรื่องเหล่านั้นก็ได้ ไม่อาจไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมเองก็ ขอโทษนะครับ
ครับ
อ่านใจ กกต.ไม่ได้บางเรื่องไม่เห็นเต็มหน้าโดนก็เห็นกกต.เล่นแล้วนี่
<chuckles> ครับ
อาจจะเป็นเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายก็ได้นะแต่ว่าเนี่ยบางเรื่องผมก็ไม่เห็นสมควรกกต.ก็เล่นโครมเข้าไป
อา
บางเรื่องเห็นสมควรกกต.ก็เฉยๆอย่างเงี้ย
ครับ อืมๆๆๆๆๆๆครับอาจารย์ครับขออนุญาตคำถามสุดท้ายถามถึงพลเอกประยุทธ์นิดหนึ่งพลเอกประยุทธ์ไปให้สัมภาษณ์รายการทีวีนะฮะมองภาพการเมืองไทยว่ามี2กลุ่มคือกลุ่มที่อยากจะร่วมมือแล้วก็ทำแบบที่รวมไทยสร้างชาติออกแบบกับอีกกลุ่มหนึ่งคือต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าคือน่าเป็นห่วงเด็กๆหลายคนไม่รู้ประเทศไทยเป็นยังไงมาก่อนเหมือนวัยรุ่นใจร้อนอาจารย์มองยังไงฮะ
ผมมองก็จริงๆเราก็ไม่เลือกวัยรุ่นขึ้นไปเป็นรัฐบาล
ครับ
เพียงแต่ เราเพียงแต่ว่านี่ก็เป็นความคิดหนึ่งของคนกลุ่มใหญ่ในประเทศ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นความคิดแม้จะเป็นของวัยรุ่นหรืออะไรแต่ถ้ามันเป็นทำประโยชน์ให้กับถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ มันทำให้ประเทศชาติทันสมัยขึ้นหรืออะไรเนี่ยผมว่าคนอายุมาก
ฮะ
ขึ้นไปบริหารก็น่าจะเอาไปใช้ได้
อา
ไม่ใช่ว่าคน อะไรนะฮะ ต้องบริหารตามกรอบความคิดคนดั้งเดิม
อืม ครับ
บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเหมือนอย่างตัวผมเองเนี่ยนะ วันนี้ก็ยังเรียกว่าตามไม่ทันเนี่ย คุณติดต่อกับผมก็คงรู้อยู่นะ
ครับ
ใช้
<laughs>
โทรศัพท์แบบอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้น
ครับ
คืออย่าไปคิดเรื่องอะไรนะเรื่อง คือถ้าบางอย่างที่คนรุ่นใหม่เขาคิด แล้วดูมันเกินสมัยไปหรือว่าคนยังตามไม่ทันก็อาจจะอะไร อธิบายเหตุผลให้เขาฟัง
ครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องที่ว่า ถ้าอีกฝ่ายถ้าฝ่ายอายุน้อย ชนะขึ้นมาไอ้โทษ ถ้าเกิด รัฐบาลขึ้นมาโดยคะแนนของคนอายุน้อยที่ ไปเร็ว แล้ว
ครับ
มันเป็นทำสิ่งที่เสียหายกับบ้านเมืองมันก็เป็นหน้าที่ของคนบริหารนะที่กลั่นกรองอีกครั้งนะ
ครับ
ในความรู้สึกผมนะ
อืมๆๆ ครับครับครับโอเคครับอาจารย์ครับวันนี้รบกวนเวลาอาจารย์เท่านี้นะอาจารย์ครับเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้ามาคุยกันใหม่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับ